สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ มาดูมุมนี้ครับ มุมบนถนนครับ นี่คือถนนสายมิตรภาพ ประเคียบ สะขุดนะครับประเคียบนี่อำเภอคูเมืองบุรีรัมย์ สะขุดนี่อำเภอชุมพลบุรีสุรินทร์ นั่งอยู่บน หลังคาเจ้าโชคบังมีซุปเปอร์จิ๋ว ชม บรรยากาศการทำงานของสี่ขุนพลรถขุด สกัดทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง มุมนี้น่าดูเลย ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลหน่อย แต่ว่ามันเห็น ทั้งสี่คันเลยครับ สี่ขุนพล ก็ประกอบไปด้วย ป๋าเจาะ ปรมาจารย์สายโหดของทีม ข้างล่างสุดนะครับ ขวามือซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ ถัดกันไปซ้ายมือครับ ล่างสุดเช่นเดียวกันครับ เป็นทางด้านท่านเป่าขั้นเทพ สองร้อยสี่ครับ ส่วนอยู่ตรงกลางเลย รับหน้าที่ โยนต่อมาตรงกลาง ข้างล่างเนี่ยเขาทอยมาให้ลงหลุมมาให้ เป็นภารกิจสาดโคลนนะครับ ตรงกลางนี่เป็นทางด้านของหนุ่มไอซ์ครับ หนุ่มไอซ์โกเบโก้ เอส เค สองร้อยขีดแปดฟ้าบันดาล ส่วนใกล้สุดเลยครับปลายสาย ปลายทางเลย สำหรับการเดินทางของโคลนเนี่ย ก็จะเป็นพี่ต้นสุดหล่อครับ สองหนึ่งห้าสี่ข้างบนสุด รับช่วง สาดขึ้นหลังคันครับเนี่ยเขาทำหลุมเอาไว้บนหลังคัน แล้วก็สาดโคลนขึ้นมาไม่มีฝังครับ ใช้โคลนขึ้นคันเลยครับทีมนี้สุดยอดมาก รับประกันว่าไม่มีหมกเม็ด ก็ทั้งน้ำทั้งโคลนแล้วครับผสมกันขึ้นมา บางทีก็มีปลาช่อนตัวใหญ่ปลาไหลตัวโตๆติดขึ้นมาด้วย มุมนี้จะเห็นพี่ต้นเนี่ยบัง อ่ากองดินครับ ดินนั้น ปิดเห็นแค่ ส่วนบนครับ แต่ว่าอีกสามขุนพลนั้นจะเห็นหมดเลย อยู่ในจุดเริ่มต้นของหน้างานแล้วครับ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร กับงบประมาณ ห้าล้านบวกบวก หนองน้ำบ้านเขวา ตำบลประเคียบ คูเมืองบุรีรัมย์ พิกัดของหน้างาน แฟนพันธุ์แท้สามารถ มานั่งดูบนถนนได้เนี่ยครับมีถนนให้นั่งดูเลย รถไม่ค่อยสัญจรเท่าไหร่ครับถนนเส้นนี้ นานๆจะมาที ตอนเย็นก็จะมีสาวนักเรียน วัยรุ่น อ่าทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ จะไป เล่นที่สะพานครับสะพานมิตรภาพ ก็น่าจะไปหามิตรภาพกัน ก็อยู่ติดกับ ฝายยาง นะครับเขื่อนยางแหละฝายยาง บ้านเขวาเนี่ยนะครับ กันแม่น้ำมูลเอาไว้ ถ้าล่องตามแม่น้ำมูลไปอีกก็จะไปเจอ ฝายยางที่ อ่าอยู่บ้าน บ้านม่วงลาดเจริญ นะฝั่งของตำบล ยะบึกนะครับตำบลกระเบื้องเนี่ย กันเขตแดนระหว่างอำเภอสตึกกับอำเภอชุมพลบุรี ฝายยางตัวที่สองจะอยู่ตรงนั้นครับ ขยับลงไปอีกครับท่านเปาสองร้อยสี่ครับ ทั้งทรายทั้งโคลนนะครับมันก็จะผสมกันขึ้นมา แห้งไวนะมาตากไว้แป๊บเดียวแห้งเดินได้เลย ไอ้เละๆเนี่ยไม่ถึงสองวันแล้วครับ เจอแดดดีๆก็ เดินได้สบาย เพราะว่ามันมีทรายปนขึ้นมา เดี๋ยวบางท่านก็เอ๊ะทำไมทำอย่างนี้ นี่แหละครับแข็งโป๊ก ตอนนี้มันยังเละอยู่ ลุมกันอยู่ที่จุดเริ่มต้นแล้วครับ ก่อนหน้านี้ก็ ทอยกันของ สามซันนี่เนี่ยขึ้นอีกขึ้นอีกทางหนึ่ง บริเวณหน้า เครื่องสูบน้ำครับนู่นอยู่ฝั่งนู้น ชั่วโมงนี้ก็ข้ามฟากมาฝั่งนี้ครับโกเบเคมเสร็จเรียบร้อยก็ลุยต่อได้ เต็มระบบสี่คัน ช่วงนี้หกล้อสิบล้อยังไม่ใช้ และอีกสักพักใช้แน่นอนครับ กองทัพ แนวร่วมของฟ้าบันดาลนี่เตรียมตัวให้ดีเลย มองไปฝั่งโน้นครับ หลังคาขาวๆสองอันนั่นแหละครับ เริ่มจากหลังคาแรก ไปถึงหลังคาที่สองอ่ะลิบลีลิบลีนั่นแหละ ระหว่างต้นไม้สองต้นเนี่ย นี่แหละครับจุดนี้คือคือ จุดที่จะต้อง ใช้รถบรรทุก วิ่งออกแน่นอนครับ เพราะว่ามันกว้าง เนื้อที่ค่อนข้างกว้าง ต้องทำทางทำถนนลงไป วิ่งขึ้นคัน วิ่งเทปากบ่อแล้วครับเหมือนเดิม ถ้าใช้การทอยแบบนี้ก็จะ อาจจะหลายหลายทอดหน่อยนะ สามทอดแบบนี้คงไม่ถึง ต้องสี่ห้าเป็นอย่างต่ำ มุมสูงนี่ก็น่าดู ยืนสาดขึ้นมาข้างบนก็พี่ต้น รับจากหลุมตรงกลางมาวางใส่หลุม ให้กับพี่ต้นนี่ก็หนุ่มไอ ไล่เลนมาก็ ป๋าเจาะ แล้วก็ท่านเปา เละเป็นโจ๊กครับ วันนี้อากาศดีด้วยมืดครึ้ม ฝนเนี่ยชอบตกแต่เวลากลางคืน กลางวันเนี่ยเขาให้ทีมงานทำงานครับ เวลากลางคืนเนี่ยทีมงานพักผ่อน ฟ้าฝนก็ โปรยน้ำลงมา นอนหลับสบายครับ บรรยากาศช่วงเวลานี้ประมาณนี้หมดจากหลุมนี้เดี๋ยวเขาก็จะขยับไปเรื่อยๆครับขยับไป หลุมต่อไปน่าจะประมาณตรงนี้ แล้วก็โยนข้ามฟาก มาตรงนี้ครับนี่เลย โยนมาในนานี่แหละ ดูกันไปชมกันยาวๆภารกิจของทีมงานฟ้าบันดาล มีงานรอ อยู่อีก อ่าสี่โครงการด้วยกันนะครับเป็นโครงการขุดลอกหมดเลยทั้งสี่โครงการ ที่จะทำต่อไปเนี่ยหลังจากจบอ่าน้องนี้เนี่ย เนื่องจากว่าน้องนี้อยู่ติดแม่น้ำมูล ถ้าเกิดวันดีคืนดีน้ำมานะครับน้ำท่วมเนี่ยก็ต้องหยุด หยุดเอาไว้ก่อนแล้วก็ย้ายเครื่องจักรออกไปลุยหน้างานใหม่ ถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์นั้นนะครับ แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย น้ำไม่น่าจะมาได้ไม่น่าจะเข้าได้ เพราะว่าบล็อกเอาไว้หมดแล้ว เว้นแต่ว่ามาเยอะจริงๆ แต่ว่าตอนนี้น้ำมูลนี่ยังแห้งขอดอยู่เลยครับ ฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่ ลุยกันไปทีมงาน พักกันไปเพียงเท่านี้นะครับ นี่คือบรรยากาศ สี่ขุนพลตรงนี้ครับ สบายๆสาดโคลนชิวๆ สองคันนี้เขายืนประจำการ พี่ต้นกับหนุ่มไอ้เนี่ย ประจำการจุด หลักๆเลยปักหลัก แต่อีกสองคันข้างล่างครับท่านเปาแล้วก็ป๋าเจาะสายโหดเนี่ยก็ จะบู๊อยู่ข้างล่างครับ เดินไล่จับระดับมา ทั้งเลนทั้งทรายละ โยนทิ้งมา ให้กัน บรรยากาศก็อย่างที่เห็นแล้วครับ ชิวๆอยู่อย่างนี้ กว่าจะได้ได้ย้ายจุดนี้ก็ใช้เวลานานหน่อย ไปเรื่อยๆครับ ช้าแต่ชัวร์ ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ผมตี๋เล็กสายมันลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ